ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคุณแม่ใจดีเด้อ
กำลังประกอบชิ้นส่วนชุดนะคะ
จากพี่สาวคนสวยข้างคุณพ่อ
วันนี้แสดงที่ปักธงชัย สอกมาหอดอ่าเสร็จภารกิจจากอ่า
ศิลปินพระเอกไม่พี่น้องครับร่วมสร้างสีสันบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลปีที่แปดให้พี่น้องสนับสนุนเด้อนะครับพระเอกแถมสอนพิชัยน้องอาร์ตบัตรบ้านชัยน้องไส้ของ
งานเจ้าภารกิจยายสวย ก็ได้เดินทางมาพี่เลยกับบอดมาถึงนี่ มาถึงนี่ก็เกือบสี่ทุ่มพี่น้อง ก็เตรียมตัวขึ้นเวทีเลยนะคะ
หัวหน้าแอนอรดีพร้อมกับอ่างวุฒิชัย
ค่ะไม่ใช่
นะครับ
แต่เมื่อยตลา
ค่ะ
คันล่วงชัยนี่ดังหมดทุกคนแอนว่าปู่
ฝากพี่น้องส่ง
เจ้ากระโต้งชัยซะสันตัว
ส่งกำลังใจนะเด้อ ไอ้กอง
ไอ้ยัง
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้บอสแล้วก็ซอด้วยนะคะ
พี่จังบอยสิริชัยเนี่ยมันยังดัง เออนะครับฝากพี่น้องไว้น้ำแน่นะครับอนุโมทนาบุญน้ำพี่น้องเสียสละเงินในกระเป๋ารวมทำบุญสำหรับค่ำคืนของวันนี้พี่น้องเข้าสู่หมาลำด้วยอยู่ดีมีแห้งโชคดีตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องครับไปพาดหัวเจ้านี้
วันนี้มีปรับสคริปต์นิด หน่อยนะคะ บอสซอคือสิเมื่อย สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะ ซอคนสวยคนเก่ง
ขอคอ ว่าแต่ก็ดีๆได้ไหมอย่าง
เป็นกำลังใจให้นะคะ
เอาพี่น้องครับยังอยู่กับพระเอกในช่วงของขึ้นสกอนอ่านใจนะครับขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะครับมือนี้พี่น้องเสียสละเงินในกระเป๋าซื้อบัตรซื้อตั๋วขอมาให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยสำหรับคำคืนของมือนี้นะครับพระคุณของพี่น้องแฟนๆหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตจะจดจำไม่มีวันลืม
มาก่อน
ด้วยความรักความเมตตาจากพี่น้องแฟนๆหมอลำใจเกินร้อยจึงยืนหยัดอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้แปดปีแปดฤดูกาลกับผลงานคุณภาพรับใช้พี่น้องแฟนๆกันต่อครับกับสองศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานเริ่มต้นกันที่ศิลปินหมอลำเมืองขอนแก่นน้องแอนอรดีมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับ
นอนมานำรถ อัน ตื่น ลงรถมาก็เห็นหัวหยองมาตั้งหัวตั้งไง ว้าว ไปแล้วค่ะ